เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมก็ได้คิดว่ามัน เกมนี้ไม่ธรรมดาเอา เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งไปดูช่อง YouTube ตัวเองมา ปรากฏว่ามัน SAM GAMing จริงด้วย ถ้าเกิดผมไปอยู่ช่องแจ็คเกอร์เบอร์หรือว่าอะไรเนี่ย มาผิดช่องแน่นอนอะไรเงี้ย ผมก็ว่าอย่างไงตอนนี้อัดคลิปลง YouTube อยู่นะครับ ถามว่าผมจะลงคลิปเกมอะไรหรอ เกม Singing Monsters ไง ผมคิดว่าจะลงคลิปเกมนี้เลยไม่รู้จะทำไงละ นี่ผมก็เลยคิดว่าผมจะเล่นเกมนี้เอาไหม ผมกลับมาเล่นเกมนี้ครั้งหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้มันสามทุ่มและใกล้จะสี่ทุ่มต้องเล่นรีบเล่นก่อนนะครับ น่าจะเป็นด่านซันเดย์แหละผมว่าต้องรีบเล่นแหละ ก่อนที่มันจะสายไปก่อนที่มันจะ สี่ทุ่มแหละเออ สี่ทุ่มนี่ตาซันเดย์หายเลย มันเข้าอยู่ใน backroom อะไรเงี้ย มาอยู่กอทิเบิลเลยใช่ไหมเนี่ย แต่เซนเซนออีเวนต์บ้าเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ จะไปเอาไปหากอฟาเรียเหรอ ฟาเรีย อ่าอย่างงี้ไหม อืม
I must have been searching.
คือ เอฟ พี เอส มันเริ่มน้อยก็ไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยว ขอบคุณนะที่มึงให้เพชรกูไอ้สัส ชิบหายอ่ะ รีบรีบรีบ เอฟ พี เอส เกมนี้มันน้อย รีบยักษ์แล้ว นี่ไง นี่เรียบร้อย speedrun ไปเรื่อยครับ เว้ยเฮียนี่แล้วก็ อีหอยหลอดนี่ตายไปเลย อ้าวยังไม่ตายอีก ทำไมมึงถึกขึ้นจังวะไอ้เฮียนี่ ไปไกลส้นตีนดิสัตว์ อีดอกนี่ด้วย ตายไปเถอะมึงอะ ผมไม่รู้ว่าจะทำแทนใครให้ดูแล้วครับ ทีนี้ก็ได้เวลา เฟซใช่ไหม นี่แหละ จากนั้นก็ เงียบ นี่ไง ตกอื่นแล้ว อย่างนี้ก็ อืม อืม อย่างเงี้ยมันจะสแกนที อืม อืม มาถึงได้เวลาความรู้สึกกรรมแล้ว จะรับเก็บมอนเตอร์สามตัวแล้ว และเพชรมันก็หมดเลยอ่ะ จะกลับเกรดเออ เฮียเฮียเฮียเนี่ยอีกสามตัวเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละแต่ว่าผมจะอัพตัวไหนว่า ไอเลเวลหนึ่งอยู่วะ แล้วก็เรียบร้อยนะผมทำแซมพี่ชา